สวัสดีครับคุณเปีย
สวัสดีครับพี่ไก่
งานนี้นานเท่าไหร่ครับ
ก็ ที่โรงงานนี้หรือว่าที่ซิดนีย์
ที่โรงงานที่นี่ครับ
ที่โรงงานนี้ร่วม2 ปี
2 ปีครับแล้วมาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ที่นี่6 ปีกว่า
2 ปีครับที่เมืองไทยทำงานอะไรครับ
ก็ทำรถ
ทำรถเหมือนกันนะครับเอ๊ะทำไมคิดยังไงจึงมาอยู่ออสเตรเลียครับ
ครับ เห็นรายได้ที่นี่มันดีกว่า
อ่าฮะที่นี่เขาจ่ายเป็นชั่วโมงเป็น week หรือเป็นเดือนครับ
ก็จ่ายเป็นวีค
เป็น week อ่ะ week ก็เท่าไหร่ครับ
วีคละ700 เหรียญ
700 เหรียญนี่หมายว่าหักภาษีเลย
หักภาษีแล้ว
หักภาษีแล้วนะรวมทั้งภาษีด้วยเท่าไหร่ครับ
ก็อาทิตย์ก็ร่วม1,000 กว่าเหรียญ
1,000 กว่าเหรียญนะฮะก็ประมาณ20,000 กว่า
ครับ
ต่ออาทิตย์ครับ
ครับ
อ่าฮะคุณเปียมาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดตรัง
อ่าฮะ ค่าเช่าบ้านครับอาทิตย์เท่าไหร่
ก็เจ้าบ้านอาทิตย์
เท่าไหร่ครับ
50 เหรียญ
50 เหรียญอ๋อถูกมากเลย
ครับก็แชร์อยู่กับเพื่อน
นะ อ๋อแชร์อยู่กับเพื่อนครับอืม
ก็หักค่ากินหักค่าเช่าหมดแล้วก็อาทิตย์หนึ่งค่าน้ำมันรถด้วยก็อาทิตย์หนึ่งก็150
150 เหรียญเหลือใช่ไหมครับ
ก็ยังเหลือ
เหลือเข้าพูดง่าย
ก็นิดหน่อย <laughs> ไอ้สายวอดด้วย
นี่ค่ะ วันนี้ลุงเปียทำการพ่นแล้วค่ะ
ไม่เข้าในห้องเข้าพรุ่งนี้
วันนี้พ่นข้างนอกก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเข้าห้องค่ะ นะคะ เราเทสสีก่อนว่าสีจะเหมือนหรือเปล่าค่ะ